ความสุข นะครับของตอนเช้าที่ได้ดื่มกาแฟ แล้วมาชมสวนหลังบ้านของเรานะครับ วันนี้จะมาชมพามาชมสวนหลังบ้านนะครับ ผักที่ปลูกไว้นะครับ ก็จะมีหอยขมอยู่นะครับ นี่เป็นบ่อหอยขม นะครับ มะเขือก็ออกแล้วนะครับ เป็นมะเขือส้มนะครับ นกเยอะมาก อันนี้เพิ่งลงใหม่ไปนะครับ เป็นกระหล่ำดอกแล้วก็บรอกโคลีนะครับ อะโวคาโดนะครับ ต้นใหญ่ละแต่ยังไม่ออก อะโวคาโดในสวนมีอยู่ประมาณ3ต้น4ต้น มีใครรู้จักบ้างครับภาษาเหนือเขาเรียกผักขี้หูด แกงหรือว่าลวกจิ้มน้ำพริกอร่อยมาก มีขโมยมาเจาะนะครับ